กลับมาเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายของข่าวเด่นประเด็นใต้ในวันนี้นะครับ โดยข่าวแรกช่วงท้ายในวันนี้นะครับ เราจะไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาส โดยทางจังหวัดนราธิวาสนะครับได้มีการเปิดโครงการรณรงค์ผ่าตัดตาต้อกระจก ในความร่วมมือของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนีพอสวครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ผ่าตัดตาต้อกระจก ในความร่วมมือของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวนะครับโดยมีนายแพทย์ประสิทธิ์จันทระผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นายเอกวิทย์ <coughs> จินดาเพชรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการรณรงค์ผ่าตัดตาต้อกระจกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุที่มีปัญหาความยากลำบากในการเดินทางเข้ารับการรักษาเนื่องจากความยากจนอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลการคมนาคมหรือด้อยโอกาสนะครับซึ่งไม่สามารถเข้ารับบริการรักษาพยาบาลจากหน่วยงานภาครัฐเอกชน หรือองค์กรใดๆ และทางโรงพยาบาลนะครับก็ไม่มีจักษุแพทย์ หรือมีแต่ไม่เพียงพอนะครับโดยในปีพ.ศ. 2567 จังหวัดนราธิวาสจึงเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการผ่าตัดรักษาตาต้อกระจกของประชาชน โดยรณรงค์ตรวจคัดกรองตาต้อกระจกให้แก่ผู้ที่สงสัยว่าเป็นตาต้อกระจกตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 ไปถึงเดือนกันยายน 2567 นะครับ มีการตรวจคัดกรองเบื้องต้น และรับการผ่าตัดรักษาณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ